ครับหลังจากเราซื้อ control panel มาจากร้าน เอ พี เอส นะครับซึ่งมันเป็นชุดเซตอย่างนี้เลยนะครับมี control panel ที่มีอินเวอร์เตอร์แล้วก็ combiner box safety box เนี้ยนะครับประกอบมาเป็นชุดนะครับพร้อมติดตั้งเลยการวายสายพวกนี้เขาจะทำมาให้หมดแล้ว สำหรับ คนที่ทำยังไม่เป็นเป็นช่างธรรมดาที่ไม่ใช่ช่างไฟนะครับสำหรับผู้ผู้ที่ติดตั้งโซลาร์เซลล์ด้วยตัวเองนะครับอันนี้เป็นระบบไฮบริดขนาด สาม กิโลวัตต์นะครับแต่แผงเขาติด สอง สองจุดห้า กิโลวัตต์แต่นี้มาดูนะครับหลังจากเราซื้อเข้ามาแล้วเราก็จะได้แผง control panel ชุดนี้ทั้งชุดเนี่ยมาเป็นลักษณะนี้นะครับอ่าแล้วก็จะมีพวกเอ่อ เขาเรียก pattern อันนี้มาไม่ใช่เศษกระดาษนะครับท่านจะทิ้ง เพราะว่าเราต้อง mark เอ่อนี่กับผนังที่เราจะติดเนี่ยเขาจะอันนี้มาให้นะครับเราก็ mark ก่อนนะครับ mark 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 แล้วก็ยิงพุกยิงพุกแล้วก็จับอ่าสองคนจะจับแล้วก็อ่ายึด เข้าจุดนี่ก็จะติดตั้งเสร็จนะเพื่อจะ เพื่อจะรวดเร็วแล้วก็ ถูกต้องแม่นยำนะครับอันนี้คือ pattern ของเขานะครับที่ให้มา หลังจากนั้น ข้างบนเนี่ยนะครับก็มี แผงโซลาร์เซลล์ที่ท่านจะต้องไปเดินเดินลงมานะอาจจะจ้างคน เดินสายลงมาบวกลบนะครับ เขาจะมี ไดอะแกรมมาให้การต่อสายนะครับเนี่ยก็ตามนี้นะครับการต่อสายก็คือเราเราต่อสาย พี วี คือจากแผงมาแล้วนี่บวกลบเนี่ยนะครับเราก็เสียบเข้าไปเลย นะครับเพราะภายในเขาเดินมาหมดแล้วเราไม่ต้องทำอะไรก็เสียบไฟ ดี ซี นะครับ จากแผงเนี่ยเข้าเลยนะครับ อันนี้คือ เอ ซี นะครับถ้าดูจาก ไดอะแกรมเขาเนี่ยก็คือไฟ เอ ซี มาจาก main นะครับ ไฟ เอ ซี มาจาก main ก็คือต่อมาจาก main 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 บ้านเรานะครับก็มาเข้าเข้านี่นะครับเห็นไหม เข้าสองตัวนี้นะครับ นะครับส่วน อันนี้คือไฟใช้งานนะครับ เอ ซี out เนี่ยเนี่ยเราก็ต่อไฟไปใช้งานได้เลยนะครับ ที่เราต้องต่อนะครับมี ไฟจากแสงแผงโซลาร์เซลล์ที่เสียบเข้า เอ็ม ซี โฟร์ ใช้ได้เลย เอาไฟ เอ ซี จาก main มาเข้าเบรกเกอร์ตัวนี้เราดูตามผังเลยนะครับเอาเข้าตรงนี้นะครับแล้วก็เอาไฟไปใช้นี่ เอ ซี out เอาออกนี้แล้วก็สาย สาย ground นะครับสาย ground ในที่นี้ก็คือไปแท่ง ground ก็คือต่อจากตรงนี้นะครับเนี่ย นะครับก็ต่อไปหนึ่งหนึ่งเส้นในนี้เนี่ยเนี่ยนี่เป็นไฟ ground นะครับ นะครับ การ เชื่อมเข้าสายก็จะมีด้วยกัน หนึ่ง จุด เอ ซี out สอง จุด แล้วก็กาว นะครับ เอ็ม ซี โฟร์ ของ ดี ซี แค่นี้ระบบก็จะทำงานได้แล้ว ตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยเขาจะเซตมาให้แล้วนะครับ ว่าให้มีฟังก์ชันพารามิเตอร์ในการทำงานแบบใดนะครับ ถ้าเราดูจาก แผง indicator ที่แสดงอยู่เนี่ยตอนนี้นะครับไฟจากโซลาร์เซลล์ขณะนี้เป็นเวลาบ่ายสองไฟจากโซลาร์เซลล์เนี่ยทำงานอยู่นะครับ แล้วก็ จ่ายไปชาร์จแบตเตอรี่ และก็จ่ายออกไปที่โหลดใช้งานนะครับ พฤติกรรมการใช้ทำงานก็เป็นอย่างนี้อยู่ส่วนแบตเนี่ย ขณะนี้แบต เต็มแล้วนะครับเนี่ยข้างบนเนี่ยคือเต็มแล้ว แต่โหลดเนี่ยที่ใช้อยู่นิดเดียวนะครับ Safety Box Control Panel เนี่ยที่มีเนี่ยเขาก็จะมี power meter ด้วยนะครับก็ก็แสดงค่าอยู่ตอนนี้กินอยู่ สามจุดเจ็ด กินทั้งหมด เดี๋ยวนะครับ อันนี้ หกสิบสาม หน่วยแล้วตั้งแต่ติดมานะครับ แรงดันก็ สองร้อยสามสิบ โวลต์กินแอมป์อยู่ หกจุดสาม นะครับ อ่า power ก็ สาม สามร้อย กว่าวัตต์นะครับ หกสิบสาม หน่วยแล้ว หกสิบสี่ หน่วยแล้วนะครับ ก็ติดมา สองสาม วันแล้วนะครับ อ่า ก็เหมาะสำหรับ ช่าง นะครับ อาจจะไม่ใช่ช่างไฟ อาจจะเป็นช่างอื่นๆ แล้วก็ต้องการจะติดระบบ แต่ wiring สายไม่เป็น แต่ว่าสามารถจะขึ้นหลังคาไปต่อแผงได้เดินสายไฟได้อย่างเงี้ย ก็ซื้อชุดนี้ไปเนี่ยจะเหมาะนะครับอินเวอร์เตอร์เนี่ยเขาจะเซ็ตมาให้พร้อมแล้ว นะครับ ก็ราคาชุดหนึ่ง สองหมื่นห้าพันบาท คือรับประกันอินเวอร์เตอร์ นะครับห้าปีนะครับ แล้วก็ระบบเนี้ยก็คือเสร็จเลยท่านก็ไปซื้อแผงมาอย่างเดียวกับสายไฟมาต่อนะครับ ก็ท่านก็จะได้ ระบบ สาม กิโลวัตต์นะครับ ส่วนอันนี้คือแบตเตอรี่ Deep Cycle นะครับ ซึ่งตอนนี้ทางร้าน เอ พี เอส เขาแถมให้ สำหรับคนที่ซื้อชุดเซ็ตพร้อมติดตั้งไปเนี่ยนะครับ ขนาด สองกิโลขึ้นไปเนี่ยเขาจะแถมให้ สอง แบตเตอรี่สองลูกนะครับ ลูกละหนึ่งร้อยห้าสิบแอมป์นะครับ เป็น Deep Cycle สาม เค นะครับ เป็นแบตเตอรี่ใช้กับโซลาร์เซลล์นะครับ บ้านหลังนี้หลังจากติดตั้งโซลาร์เซลล์ สองจุดห้า กิโลวัตต์เขาไปใช้อะไรบ้างลองดูนะครับ เขาใช้ กับโหลดในบ้านสองหลังด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า เขาต่อไปใช้ที่ไหนกันบ้างนะครับอ่ะออกมาดูกันครับ ครับ อันนี้คือบ้านหลังแรกนะครับ ร้านค้าเนี่ย ก็คือบ้านหลังแรกที่ใช้ไฟจากการติดโซลาร์เซลล์ สองจุดห้า กิโลอินเวอร์เตอร์ สาม กิโลนะครับ และเขาก็ต่อไฟไปอีก เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเขาต่อไปใช้ที่บ้านหลังไหนบ้างนะครับ นี่ครับ ตามลงมาดูเลย อันนี้คือสายไฟที่ต่อไปอีกบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ ระบบไฮบริดเนี่ยท่านต้องต่อไฟไป ไปและกลับนะครับก็คือมี พี เอ ซี สองชุด ไปและกลับไม่เหมือน on grid ซึ่งซึ่งต่อไฟชุดเดียวนะครับอันนี้คือต่อไป นะครับสรุปแล้วโซลาร์เซลล์ขนาด สองจุดห้า กิโลวัตต์ อินเวอร์เตอร์ สาม กิโลวัตต์ชุดนี้เนี่ยใช้ใช้ไฟสองบ้านสองหลังเลยนะครับ นะครับและใช้ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยเพราะมีแบตเตอรี่นะครับ แล้วเราจะมาดูพฤติกรรมกันว่า ในชั่วโมงไหน ระบบ พฤติกรรมการใช้ไฟฟ้าเป็นอย่างไรนะครับก็มาดูกัน